ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 13 มกราคม 2569เลยพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องก็คงสิ มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วันนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์แต่เสาร์เลยพี่น้องปล่อยเลยบ่ต้องรออาจารย์พรชัยบอกสั่งปล่อยไม่ต้องรอ อากาศอยากสิหนาวๆในพี่น้องบ้านเฮาเนาะ สภาพอากาศหนาวเย็นเลยพี่น้องหนาวมา3 มื้อแล้วได้4 มื้อแล้วได้พี่น้อง รักษาตัวได้พี่น้องได้รักษาสุขภาพร่างกายเฮานะครับ อย่าเก็บอย่าไข้ได้พี่น้องนะ แล้วก็อย่าจนพี่น้อง ครับ มื้อนี้ไปตามต่อกันเลยพี่น้องอาจารย์พรชัยบอกปล่อยแต่เช้าเราจะมีโชคว่าซั่นเอา เพิ่นบอกปล่อยแต่เช้า จะมีโชค นะครับเนาะ ก็เลยปล่อยให้แต่เช้าพี่น้องนะครับ วันที่14แล้วพี่น้องพุธที่14นะเดี๋ยวพอใจดีใส่วันที่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปพบปะกับตัวเจาะตัว จับคู่เพิ่นพี่น้อง วันที่14นะ14พี่น้องนะครับ 14/1 นะครับ ทับ69นะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยได้พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เทื่อเพิ่นสิได้มาให้เฮาเพิ่นก็บ่ได้มาง่ายๆพี่น้องก็นั่งเฮ็ดนั่งทำ นะครับให้กำลังใจเพิ่นนะครับลาวพัฒนาอพรชัยนะครับ ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้ำพึ่งเรือเสือต้องพึ่งป่า นะครับ อาจารย์พรชัยนะครับให้กำลังใจเพิ่นเด้อ นะครับ อยู่ที่กำลังใจเท่านั้น นะครับ เฮาไปหาเอาเลขนี่แต่เฮาไปเฮาก็ยังไปพี่น้องจักสิได้บ่ได้ไปฮอดยามค่ำยามคืนพี่น้องนะครับเนาะไปนั่งเอาเลขเอาเบอร์ไปเฮ็ดเอาเลขเอาเบอร์อยู่ไสเฮาก็ไปพี่น้องอันนี้พี่น้องนั่งเบิ่งทางช่องนี่สบายคือหยังเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็บ่เคยพลาดพร้อม นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง ขอกำลังใจจักหน่อยเลยพี่น้องเด้อขอกำลังใจแน่ กดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะ จะได้มี กำลังใจนะครับต่อไป อาจารย์พรชัยวิ่งบนล่างพี่น้อง2กับ4นะครับ2กับ4พี่น้อง เอาสิเป็นจังได นะครับเดี๋ยวเฮากะมาเบิงมาดูมาพิจารณากัน นะครับ เข้าเรือรุดเดี๋ยวมาเบิงย้อนหลังของอาจารย์พรชัยกันนะครับเดี๋ยวขีดเส้นใต้กันพี่น้อง ขีดเส้นให้ดูดีมีราศี โชคลาภพี่น้อง สีแดงหมายถึงรักจริงรักแท้ไม่มีคำว่าโกหกเด้อ สีแดงเนี่ย เป็นสี 100% มั่นใจ 100% นะครับ สีน้ำเงินเป็นสีที่จริงจังจริงใจนะครับให้แท้ นะครับทำแท้จริงแท้นะครับ สีแดงหมายถึง รักแท้นะครับ ก็เอาไปสำหรับพี่น้อง สวยสดงดงาม มาเบิ่งในการจับคู่ของอาจารย์พรชัยพี่น้องอาจารย์พรชัยเนาะ นะครับ จับคู่ 2อากาศเปลี่ยนพี่น้องก็ยังเป็นไข้เป็นหวัดนี่พี่น้องเอ้ย 2 1 2 4 2 8 2 9มาพี่น้อง แนวทางของอาจารย์พรชัยพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยชุดที่หนึ่ง อยากมาเบิ่ง ชุดที่สองแล้วก็ไปย้อนหลังเปรียบเทียบกันเลยพี่น้องนะครับว่า แนวทางเพิ่น เข้าหรือหลุดพี่น้อง ชุดที่สอง 4 1 4 0 4 8 4 9นะครับ แต่พี่น้องเดี๋ยวพอใจดีขีดเส้นใต้ใส่เส้นเทิงให้เนาะ แล้วก็ไปพิจารณากัน นะครับ แนวทางของเพิ่นเนี่ยครับเนี่ยเพิ่นสร้างความมั่นใจให้พี่ให้น้อง นะครับอาจารย์พรชัยนะครับบอกได้เลย พี่น้องมั่นใจกับเพิ่นหลายที่สุดเลยสิบอกให้สำหรับอาจารย์พรชัยนะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องบอกได้เลย นะครับเพิ่นแล้วเพิ่นกับเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังคือกันนะครับ พี่น้องครับเบิ่งย้อนหลัง งวดประจำวันที่12คือมื้อคืนนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยพี่น้อง วิ่งบนล่าง4กับ6เข้ามาที่6ตัววิ่งพี่น้อง จับคู่41 42 43 46 61 62 63 67พี่น้อง เข้ามาที่67ตรงๆเลยพี่น้องไม่ต้องกลับสำหรับอาจารย์พรชัย นะครับ เลข3ตัวบน753เลขล่าง67อาจารย์พรชัยมา67ตรงๆพี่น้องวิ่ง6จับคู่67แตกพี่น้อง นี่คือความแม่นยำศรัทธา เซียนบ้านนอก พี่น้องเซียนบ้านนอก นะครับ เก่งพอสมควรบ่ว่าไทย บ่ว่าลาว บอกได้เลย น่าติดตาม นะครับบอกได้เลยน่าติดตามอาจารย์พรชัยและพ่อใจดีที่สุดพี่น้อง นะครับถึงจะเป็นเซียนบ้านนอก แต่ไม่เคยหลอก FC นะครับ ให้พี่น้อง FC ไว้ใจพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งงวดประจำวันที่14กันเลยของอาจารย์พรชัยพี่น้องมาแล้ว เป็นจังไดพี่น้องนี่คือ นะครับ มาเบิ่ง แนวทางของอาจารย์พรชัยงวดประจำวันที่14นะครับ วันที่14มกราคม2569ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยเด้อ วิ่งบนล่าง2กับ4พี่น้อง จับคู่21 24 28 29 41 40 48 49เข้าหรือหลุด วันที่14 2 ทุ่มครึ่งดูผลกันแน่นอนพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พรชัยเลยพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนพ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยน้ำเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้หั่งขอให้มีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพี่น้องนะครับ คำพูด คำอวยพรของพ่อใจดี นะครับ ขอให้พี่น้อง จงโชคดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ